ผมเลิกจดสรุปแล้วครับ เพราะผมมีแอปหนึ่ง แอปอะไร ไปดู มีช่วงหนึ่งนะครับ ผมเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ มาแค่จดสรุปให้มันสวยๆนะครับ แต่ว่าพอมาทำข้อสอบจริงๆเนี่ย มันกลับทำไม่ได้เลย จนผมได้มาเจอแอปนี้ มันเปลี่ยนวิธีการอ่านหนังสือผมไปตลอดเลยครับ ทุกคนอาจสงสัยแล้วนะครับว่ามันคือแอปอะไร มันคือแอป Anki ครับ มันเป็นแอปเอาไว้เล่น flashcard นะครับผม แล้วก็หลังจากที่ผม รู้จักแอปนี้เนี่ย <laughs> ผมแทบไม่ต้องจดสรุปอีกเลยครับ เพราะว่าผมจำได้แทบทุกอย่างในนี้เลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่ายิ่งจดเยอะก็ยิ่งจำได้เยอะใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แค่เหมือนทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเรียนอยู่กำลังแบบสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างอยู่ครับ ก็คือตอนเราจดสรุปเหมือน แบบเหมือนเราได้ทำอะไรสักอย่างเหมือนการเรียนนี้มันสำเร็จแล้วอะครับผม แต่ว่าพอมาทำข้อสอบจริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้เลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจดไปในสรุปเนี่ย แทบจำไม่ได้สักอย่างเลยครับ แต่ก่อนนะคือเอาง่ายผมสอบแต่ละครั้งอะผมจดสรุป สอง สาม สี่ หน้า แบบมาเจอข้อสอบจริงอะทำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย คือแบบเฮ้ย จดไปแม่งไม่ได้อะไรเลยว่ะอะไรเงี้ย แล้วพอเจออย่างนั้นเข้าไปเนี่ยผมก็เลยแบบเออเลิกจดสรุปแล้ว แล้วลองมาเล่นแอปนี้ดูใช่ไหม ทีนี้ โอ้โหคะแนนผมดีขึ้นมากเลยครับผมคะแนน NETSAT ผมเนี่ยก็คือโอ้ชีวะได้เยอะเลยอะครับชีวะฟิสิกส์อังกฤษนี่โหได้เยอะขึ้นมากเลยครับเดี๋ยวผมแปะให้ดูเนาะ เพื่อนๆก็คงเกิดคำถามแล้วใช่ไหมครับว่าตัวแอป Anki เนี่ยมันเป็นยังไงมันใช้ยังไงมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูครับผม ว่าจะสอนวิธีการเล่นคร่าวๆแต่ถ้าผมว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนยาวๆให้นะครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในแอป Anki กันแล้วนะครับผมอย่างแรกนะครับหลังจากเข้า Deck Anki มามันจะเป็นอันนี้เนาะมันจะเป็นโปรไฟล์อย่างนี้ อ่าให้เพื่อนๆกดสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะสร้างเป็น K.Insighter แล้วกัน เราจะสร้างเป็น K.Insighter อ่าฮะ อ่าก็กด Open เลยนะครับอันนี้เป็นวิธีการเล่นง่ายๆเนาะ งั้นก็จะมี deck มาให้นะครับผมเราสามารถกด create deck เพื่อสร้างเป็นหลายๆช่องได้นะครับสมมุติอันนี้ผมจะสร้างชีวะนะครับ ก็คือมันเป็นแอปแอป flashcard นั่นแหละครับผมเป็นแอปที่แบบเอาไว้เล่น flashcard นั่นแหละครับเราก็สามารถสร้าง flashcard ได้ เองนะครับผมเดี๋ยวผมสร้างให้ดูเลยแล้วกันอันนี้สมมุติชีวะเนาะ ผมก็กด ชีวะแล้วผมก็กดเพิ่ม ทีนี้ ผม ก็ หน้าหน้าหน้ากับย้อนกลับนี่คือหน้าก็คือเป็นคำถามเนาะ เอ่อไมโตคอนเดรีย เอ่อ เขียนยังไงวะ เขียนอย่างงี้ป่ะ เอ่อ สร้างอะไร ไมโตคอนเดรียสร้างอะไร ก็คำตอบก็คือ เอ ที พี เนาะ ต้องสร้างสักสามคำถามอะ มันถึงจะเห็นภาพนะครับ เอ่อ เนื้อ แป้ง อะไรดีวะ เนื้อ เนื้อ แป้ง โปรตีน อะไรย่อยก่อนกัน <laughs> อาจจะไม่ได้ตั้งคำถามอย่างนี้ก็ได้นะครับ อะไรย่อยก่อนกัน เดี๋ยวตอบแป้งเนาะ อ่ะ โอเค สักสองคำถามก็พอ ไม่เป็นไร เอ้ย เอาอีกคำถามแล้วกัน เอ่อ เป็น โปรตีนมีโครงสร้างกี่แบบ โปรตีนมีโครงสร้างกี่แบบ คำตอบก็คือสี่เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ อ่า สตาร์ท กดก็กด อันนี้ก็คือกดชีวะนี่เลย กด study now ทีนี้ อ่า ไมโตคอนเดรียสร้างอะไร อันนี้ผมเล่นในคอมให้ดูนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมมีข่าวร้ายกับข่าวดีจะมาบอกนะ ข่าวดีก็คือในคอมเนี่ย Anki มันฟรีครับ ส่วนข่าวร้ายเนี่ย ในโทรศัพท์กับใน iPad เนี่ยมันเสียเงินครับผม ประมาณ โอ้ พัน พันเดียวครับ พันเดียว แต่ว่าพันหนึ่งแลกกับการไม่จดสรุปอีกเลย ผม ผมก็แลกได้นะ จริงๆอ่ะ แต่ว่าถ้าใครมีคอมอ่ะ มันฟรีนะครับ ไปที่เว็บ Anki Web นะครับผม มันก็สามารถโหลดฟรีได้เลยในเว็บของเขานะครับผม อ่ะ มา มาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่า ไมโตคอนเดรียสร้างอะไรนะครับผม ก็จะสร้างเป็นตัว เอ ที พี เนาะ สมมติผมตอบถูก ผมกด show answer อ่ะ เอ ที พี ถูกต้อง อ่ะ เราก็กดสามารถกด good หรือกดง่ายก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้กดง่ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทวนนะครับ อ่า กด good ไปเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าอีก สิบ นาทีเนี่ย มันจะกลับมาเป็นคำถามให้เราได้ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า กด good ไป อ่า โอเค เนื้อแป้งโปรตีนอะไรย่อยก่อนกัน สมมุติผมตอบผิด ผมไปตอบ เนื้อแป้งโปรตีน เอ้ย เนื้อกับโปรตีนมันก็อันเดียวกันนี่หว่า เออ ช่างมันเถอะ เออ สมมุติผมตอบโปรตีนแล้วกัน อะไรย่อยก่อนกันเนาะ โปรตีนนะ ผิด อ่า ตอบแป้งใช่ไหม ผมก็ตอบกดอีกครั้ง มันก็จะกลับมาภายในหนึ่งนาที อ่า โปรตีนมีโครงสร้างกี่แบบ อ่า สมมุติผมตอบ ผมตอบถูกอ่ะ มีโครงสร้างสี่แบบ อ่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลย ผมก็ตอบกดง่ายไป มันก็จะไม่โผล่มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่โผล่มาอีกแล้ว ก็คือ สองเนี่ย สองสีแดง เลขสองสีแดงเนี่ย ก็คือคำถามที่เหลืออยู่ในวันนี้นะครับ ว่าเราต้องตอบไปอีกกี่ เราต้องตอบอีกกี่คำถามนะครับ อ่า เนื้อแป้งโปรตีนอะไรย่อยก่อนกัน ก็ต้องเป็น อ่า เมื่อกี้ผมรู้แล้วเนาะ ผมก็จำได้แล้ว ก็คือแป้งเนาะ อ่า ก็กดกูดไป ไมโตคอนเดรียสร้างอะไร กด ไมโตคอนเดรียสร้างอะไร ก็สร้าง เอ ที พี ก็กด show answer กด good อีกทีเนี่ย มันจะกลายเป็น หนึ่งวันแล้วนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทวนอีกรอบนึงเนาะ เนื้อแป้งโปรตีนอะไรย่อยก่อนกันนะ ก็ต้องเป็นแป้งอยู่แล้วเนาะ กด good ไป โอเค อ่ะ เราสามารถสร้างแยกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมกลับเข้าไปใน user ของผมก่อน อันนี้คือ user ของผมเนาะ อันนี้ผมก็แยกเป็น category เลยนะครับผม อ่า นี่ชีวะผม อันนี้เลยนะครับผม ชีวะ นี่ผมมีประมาณ พันแปด พันแปด คำถามอยู่ในเนี้ย ผมนั่งถามตัวเองครับผม ก็พยายามใส่คำถามเข้าไปเยอะๆ จริงๆผมไม่ได้เขียนคำถามเองนะ เพราะว่าผมมีเทคนิคลับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังท้ายคลิปเนาะ อ่า อันนี้ก็คือวิธีการใช้ Anki คร่าวๆนะครับผม สำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ผมมีเทคนิคลับในการใช้ Anki ยังไงให้ง่ายๆให้ด้วยนะครับผมนะ มา มาดูกันเลยนะ ก็คือการใช้ ChatGPT ร่วมด้วยนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเสิร์ชอันนี้ให้ดู เดี๋ยวผมจะถามมันให้ดูเนาะ สร้าง Anki เคมีในสิ่งมีชีวิต ยี่สิบ ข้อ อ่ะ มัน มันก็จะทำให้ง่ายๆเลย อันนี้ขอของแบบง่ายที่สุดนะ คือเราจะเขียนอะไรเข้าไปก็ได้ แบบว่าเอาให้มันยากๆ หรือว่าเราจะเขียนให้มันตั้งชื่อเป็นบทที่สอง เคมีในสิ่งมีชีวิตอะไรประมาณนี้ก็ได้ นี่ มันจะขึ้นแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด Anki แป๊บนึง โอเค โอเค มาแล้วเนาะ โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะสามารถโหลด Anki ได้เลยเนาะ เนี่ยมันก็จะถามว่าแปลงเป็นไฟล์ Anki เลยไหม ก็แปลงเป็นไฟล์ Anki เลยนะครับ มันก็จะได้เอาเข้าง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเอาเข้าให้ดูด้วย แม่งทำไม่ได้ว่ะ มันทำไม่ได้ว่ะ มันเป็นไรวะเนี่ย นี่แหละที่ผมเจอ อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอ ผมเลยมีเทคนิคลับไงครับ ให้คุณพิมพ์ไปแบบนี้ คุณพิมพ์ไปว่าสร้างตารางสองช่องแยกคำถามกับคำตอบเรื่องที่คุณอยากอันนี้เนาะ เอาให้มันก๊อปง่ายด้วยนะ เขียนไว้ก็ดี อ่ะ ทีนี้เราก็จะกด copy ตรงตารางตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Google Sheet ไป เราจะไปที่ Google Sheet กัน อ่า Google Sheet เข้าไป ทีนี้เสร็จปุ๊บ กดวาง วางไปเลย มันก็จะเป็นคำถามกับคำตอบแบบนี้เนาะ ให้ลบคำถามกับคำตอบตรงนี้ และทีนี้กดไปที่ไฟล์ กด เอ่อ กดดาวน์โหลดให้มันเป็นไฟล์นี้นะครับ comma separated value เนี่ย มา แล้วก็กดเข้าไป ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์มาใช่ไหม อ่า ทีนี้เราก็จะเข้าไปที่ Anki เลือก เดี๋ยว เคมีในสิ่งมีชีวิตเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลงไปอีกโปรไฟล์หนึ่งก่อน โอเค ชีวะ โอเค มัน มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ เรา create deck ไปปุ๊บ ชีวะ เคมีในสิ่งมีชีวิต โอเค แล้วเราก็ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ เอ้ย ชีวะก็จะเป็นหมวดหมู่ของมัน และชีวะในเคมีในสิ่งมีชีวิต ก็จะเป็นรองออกมา เดี๋ยวอันนี้ผมปรับเปลี่ยนชื่อกัน มันน่าจะเป็นเคมีเฉยๆ โอเค เคมีในสิ่งมีชีวิต โอเค มันก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วกดไปที่ตรงเคมีตรงนี้นะ แล้วเราก็กด import file import file ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ อ่า ไปที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้ กด open อ่า ทีนี้อย่าลืมกดจุลภาคนะครับ ถ้าไม่กดจุลภาคมันจะไม่ขึ้นให้นะ อ่า กด import เข้ามาเลย นี่มันจะขึ้นว่า เอ่อ ยี่สิบ new note import มาแล้วนะครับ ไอตัวนี้ก็คือไอตัวที่เราลบไปเมื่อกี้นะครับ อ่า เรากดปิดไปเลย อ่ะ แล้วเราลองมาเล่นดู นี่ เคมีในสิ่งมีชีวิตคืออะไร ก็เอาไปตอบๆไป ก็คือเคมีในสิ่งมีชีวิตนั่นแหละครับ ไม่รู้เหมือนกัน เสร็จแล้ว อ่ะ โอเค ก็คืออันนี้ก็คือเทคนิคลับของผมนะครับ ถ้าเกิด ChatGPT มันไม่สามารถ generate ได้นะครับ ก็ลองใช้วิธีของผมดูเนาะ เป็นวิธีที่ผมใช้มาจนแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันว่าผม ผมใช้อะไรขนาดไหน ว่าผมสร้าง Empire ของผมเนี่ย สร้าง นี่ อันนี้คือ English เนาะ English ก็จะมีแยกเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ผมก็ให้เขาสร้าง ให้ ChatGPT สร้างหมดเลย อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เนาะ ชีวะนี่ มันก็จะ ผมก็จะแบ่งเป็นแต่ละหมวดหมู่อย่างนี้นี่ เป็นบทที่หนึ่ง บทที่สอง อันนี้ผมยึดตามปลาหมึกเนาะ เพราะว่าผมอ่านปลาหมึกอย่างเดียว ผมไม่ได้ลงคอร์สเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม
โอเค ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวของแอป Anki เนาะ ผมไม่ได้บอกว่าการจดโน้ตมันไม่ดีนะครับ ถ้ามันช่วยให้คุณเข้าใจก็ทำต่อเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออมันจำไม่ได้เท่าที่ควรเนี่ย ผมก็อยากให้ลองใช้แบบวิธีนี้ดู ลองใช้ flashcard ดูเนาะ ลองเริ่มจากง่ายๆเลย Anki แบบสักสิบการ์ดต่อวันก็ได้ ลองให้แชท gen มาให้แล้วลองเล่นสักสิบการ์ดต่อวัน สิบคำต่อวันอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบพวกศัพท์อังกฤษเนาะ แล้วคุณจะรู้อะว่าคุณจะรู้เลยว่าแบบการอ่านหนังสือมันเบากว่าที่คิดมาก ถ้าคุณไม่เริ่มมันก็ไม่มีความหมายอยู่ดีครับ ถึงแม้จะจดสรุปหรือว่าจะเล่น flashcard เนาะ อ่ะ ผมเคยได้ยินคำหนึ่งก็คือ Your future is created by what you do today not tomorrow นะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากติดตามช่อง K.Insighter ไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ